กลับเข้าสู่ระวังภัยช่วงที่ 2 นะคะ เดี๋ยวทีมงานขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้สำหรับคนที่อยากจะโทรเข้ามาร้องเรียนกับเรา เมื่อสักครู่ก็มีคุณพึ่งโทรเข้ามาจากพัทยาแล้วนะคะ
ครับ
อีกหลาย ๆ คนถ้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาอยากจะเล่าอยากจะระบายได้ทั้งนั้นค่ะหมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่งถึงสามค่ะ
ครับทีมงานรอที่จะรับข้อร้องเรียนจากคุณผู้ชม นะครับ ไปดูกันที่จังหวัดเชียงรายนะครับอ่าเป็นเรื่องของ ราชภัฏเชียงรายตอนนี้น้ำท่วมฝนตกหนัก
โอ้ยฝนตกเยอะมากกรุงเทพก็ตกเหมือนกัน
นะครับ เราพูดถึงเรื่องของลมฟ้าอากาศนี้มาทุกวันมีน้ำท่วมทุกวันช่วงนี้นะครับก็กลัวๆอยู่เหมือนกัน
ค่ะ กลัวกรุงเทพน้ำท่วมเหรอคะ
<laughs> กลัวครับเพราะว่าตอนถ้าจำได้ปีปีที่น้ำท่วมใหญ่ปีห้า
ปีมหาอุทกภัยห้าสี่
ห้าสาม ห้าสี่
ห้าสี่ค่ะ
นะนะครับก็เรียกว่าหนักหนาเลย
บ้านคุณเสด็จโดนด้วยเหมือนกันนะคะ
ผมก็ออกมาจากบ้านเดือนหนึ่งครับ
โอ้โห
ไม่มีที่อยู่
ค่ะ
บ้านแตก
น้องน้ำมาบ้านแตกเลย
ครับ จนป่านนี้ผมยังเก็บบ้านไม่เรียบร้อยเลย
โอ้โหคุณนี่เขาจะท่วมอีกรอบนึง
ครับผมรอไงเพราะว่าผมกลัวว่าเดี๋ยวมาอีกจะได้ไม่ต้องเก็บใหม่
ไม่มานะจะไม่มาแล้วนะคะการบริหารจัดการยังมีอยู่ที่เชียงรายน้ำท่วมเพราะฝนตกหนักเหมือนกันใช่ไหมคะ
นะครับ ก็ ครับก็ฝนตกอย่างหนักนะครับก็ตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับวันที่สิบหกก็บริเวณบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็ตรงนั้นเนี่ยเป็นหอพักนะครับเป็นหอพักของชุมเป็นชุมชนขนาดใหญ่แล้วก็ถูกน้ำท่วม ประชาชนก็อาศัยก็มีเครื่องสูบน้ำเนี่ยช่วยกันสูบน้ำเร่งระบายแต่ว่าบ้านเรือนในส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ต่ำกว่าถนนเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำก็จะไหลลงไปนะครับท่วมบ้านเรือน
ค่ะ
ปริมาณที่ฝนที่ตกลงมาเนี่ยเห็นบอกว่าชั่วโมงเดียวเองก็ทำให้น้ำท่วมได้แล้วเพราะว่า
อืม
ตรงนั้นเนี่ยเรียกว่าระบายน้ำไม่ทันนะฮะท่อน้ำระบายไม่ทัน
ค่ะ
โดยเฉพาะที่บริเวณบ้านป่าอ้อหมู่แปดนะครับตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ยก็เป็นจุดที่อยู่ใกล้กับหนองบัวน้อยซึ่งระบายน้ำไม่ทันประกอบกับมีการก่อสร้างถนนนะครับแล้วก็ถมถนนจนสูงกว่าพื้นที่ของบ้านเรือนนะครับหอพักก็ สูงกว่าบ้านแล้วก็หอพักนะครับที่มีคนอยู่กันเยอะเนี่ยนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมเข้าบ้านจนประชาชนก็เอาเครื่องสูบน้ำออกมาสูบน้ำท่วมขังออกบางรายเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ต้องขนข้าวของอพยพหนีออกมาเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆก็ต้องยกของขึ้นไว้ที่สูงก็ถ้าจำกันได้ก็เหมือนกับยุค
ค่ะ
ทุกๆปีที่ผ่านมาสำหรับบ้านเรือนที่น้ำท่วมนะครับก็มีการอพยพของเข้าของขึ้นมานะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศดูในช่วงของภาคเหนือนะครับช่วงนี้เนี่ยก็พบว่าในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด กรกฎาคมเนี่ยจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะครับก็ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่แล้วก็จะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ตรงนี้อาจจะมีลม ลมเข้ามีฝนฟ้าคะนองนะครับ ก็ขอให้ระมัดระวังกันโดยเฉพาะในภาคเหนือนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับดูจากสภาพของน้ำที่ท่วม ครับคือตอนนี้เนี่ยท่วมแล้วเนี่ยก็ยังมีฝนด้วย
ก็คือน้ำก็ยังไม่ได้ระบายไปไหนน้ำก็มาเพิ่มอีก
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอาจจะระบายออกมาไม่ทันกับการที่ฝนตกลงมา
น้ำเติมลงมานะคะ
ครับ
มาดูอีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่นครพนมนะคะตรงนี้ก็เกี่ยวข้องกับฝนตกเหมือนกันเวลาฝนตกแล้วถนนมักจะลื่นค่ะถ้าเกิดว่าใช้รถด้วยความไม่ระมัดระวังอันนี้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้แต่ว่ามีนักเรียนนะคะหลังจากที่เขาเลิกเรียนแล้วไปซิ่งรถกันแล้วก็ฝนตกถนนลื่นๆแบบนี้นี่แหละนะคะเกิดอุบัติเหตุขึ้นปรากฏว่ารถที่ขี่มาเนี่ยนะคะเข้าไปเฉียดอยู่ใต้ท้องรถบัสที่กำลังขับมาด้วยความเร็วอยู่เหมือนกันนะคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละค่ะเป็นรถบัสนะคะที่เป็นสายนครพนมอุดรธานีเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณแยกยูเทิร์นเยื้องวรพันธ์โฮมรีสอร์ทขาออกตัวเมืองค่ะคนขับรถคือนายสมัครพรหมนารียืนรออยู่เลยรอให้การกับเจ้าหน้าที่
ครับ อืม ครับ ครับ
ดูภาพคุณเสด็จ
อือหือ
คือเล่าด้วยภาพชัดเจนเลยนะคะใต้ท้องรถมีรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงอยู่คันหนึ่งค่ะใกล้กันก็มี Honda Wave สีน้ำเงินติดอยู่อีกล้อหนึ่งสภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะผู้บาดเจ็บนั้นเป็นวัยรุ่นช่างกล เป็นปวสปวชปีสองนะคะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกแล้วก็หัวเข่าส่วนอีกคนหนึ่งนี่อาการหนักหน่อยนะคะตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู โดยคุณสมัครคนขับรถเนี่ยบอกว่าก็ขับรถออกมาจากปั๊มน้ำมันท้ายเหมืองในขณะที่กำลังจะเลี้ยวยูเทิร์นกลับรถเพื่อไปเช็คลมยางข้างปั๊มแก๊ส แอล พี จี ฝั่งตรงข้ามก็คือกลับรถบางทีมันก็ต้องกลับลำนะ
ครับ
แล้วรถบัสคันใหญ่มันก็ไม่ได้กลับง่ายๆด้วยนะคะปรากฏว่ามีรถมอเตอร์ไซค์ขี่มาสามคันค่ะขับแข่งสายฝนมาด้วยความเร็วสูงนะคะสองคันเบรกไม่อยู่ก็เลยพุ่งเข้ามาใต้ท้องรถเสียงดังสนั่นเลยทำให้เด็กนักเรียนปีสองได้รับบาดเจ็บกันไปทั้งคู่แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งดูจากสภาพรถหลายคนนี่ คือตกใจอะว่าทำไมมันถึงได้เข้าไปรุนแรงขนาดนั้นแสดงว่าเบรกอาจจะแทบจะไม่ทันเลยนะเพราะว่าคือเสียบเข้าไปใต้ท้องรถพอดีเลยอะ
ครับ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นอะไรที่มา คู่กับเวลาถนนลื่นนะครับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะอันตรายมากครับมีสองล้อครับเวลาเหยียบเบรกเข้าไปก็บางทีก็จะปัดบ้างล้มบ้าง
อืม มอเตอร์ไซค์เขาเรียกว่าเนื้อหุ้มเหล็กใช่ไหมคะ
ใช่
ดิฉันไม่เสี่ยงเลยนะ ไม่ไม่กล้าจริงๆกลัวเพราะว่าโตแล้วเป็นแผลหายยากไง
ครับ
แล้วก็รถแต่งมาชัดเจนเลยนะคะดูจากสภาพด้านข้างแล้ว
ครับผม
โอ้โห ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์เลยก็แล้วกันสำหรับวัยรุ่นหรือว่าเยาวชนที่คิดจะซิ่งรถแข่งนะคะอย่าคิดว่าตัวเองนั้นขับรถแข่งแล้วขับรถเก่งแล้วอาจจะไม่เกิดอุบัติเหตุขึ้นดูกรณีแบบนี้เอาไว้เป็นตัวอย่างค่ะโชคดีนะคะว่าไม่ได้มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
ครับ ครับแต่ก็โชคดีอย่างนี้ก็ไม่ได้มีทุกที่นะครับ
ใช่
อย่างเช่นที่จะไป ดูต่อไปอีกที่หนึ่งที่จังหวัดกระบี่
ค่ะ
นะครับก็เพิ่งเกิดเหตุเมื่อตอนสักสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะครับก็เกิดเหตุรถชนกันนะครับบริเวณถนนเพชรเกษมนะครับหมู่สองตำบลสายไทยอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกระบี่บริเวณหน้าห้างแมคโครสาขากระบี่นะครับก็มี เหตุรถชนกันหลายคันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ จากการไปตรวจสอบเนี่ยก็พบว่า มีรถ มาสด้านะครับรถกระบะมาสด้าสีขาวนะครับ จอดขวางอยู่บนถนนในสภาพที่เรียกว่าพังยับเยินทั้งคันเลยห่างกันไปห้าสิบ
ค่ะ
ห้าสิบเมตรเนี่ยก็จะมีรถกระบะนิสสันสี่ประตูสีดำอีกคันหนึ่งจอดคล่อมเลนอยู่นะครับในสภาพยับเยินเหมือนกันนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรถโดยสารเป็นรถบัสนะครับสีส้มแถบขาวอ่าเป็นรถโดยสารสายหาดใหญ่ภูเก็ตนะครับจอดเสียอยู่ริมถนนนะครับสภาพด้านหน้ารถเนี่ยชนกับร้านอาหารตามสั่ง พอตรวจสอบไปแล้วเนี่ยก็พบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็มี คนขับรถซึ่ง ตอนนี้เนี่ยมีผู้ผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยสามรายนะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีผู้บาดเจ็บตอนนี้เนี่ยสาสาหัสสามรายแต่ว่าไปเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลกระบี่ทราบชื่อคือ
ค่ะ
คุณพิชัยยุทธชัยเดชนะครับอายุยี่สิบสี่ปีเป็นคนขับรถมาสด้าสีขาวนะครับคุณพีรพัฒน์หนูช่วยอายุยี่สิบแปดปีนะครับแล้วก็คุณรัตดาวันหนุนอ่อนอายุสามสิบสองปีซึ่งตั้งท้องด้วยสามเดือน นะครับก็นั่งมาในรถตรงนี้ก็ นอกจากนี้ก็มีผู้บาดเจ็บอีกสิบคนถูกถูกส่งโรงพยาบาลกระบี่นะครับ จากการตรวจสอบก็ทราบว่าผู้ขับผู้ตายสามคนเนี่ยเป็นคนงานของโรงงานแล้วก็ เป็นโรงงานไม้ยางพารานะครับในตำบลเขาครามอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นี่เองเนี่ยนะครับขับรถมาสด้ามาถึงที่เกิดเหตุแล้วก็พอชะลอรถเพื่อที่จะเลี้ยวยูเทิร์นรถเหมือนกัน
ค่ะ อืม เมื่อกี้ก็ยูเทิร์นรถเหมือนกันนะ
ยูเทิร์นรถที่จะกลับไปเนี่ยนะครับก็ น่าจะแบบ จะเข้าไปซื้อของอ่ะคิดว่าน่าจะไปไปแวะซื้อของก็ขณะจะกลับรถเนี่ยก็พอถึงบริเวณหน้าห้างก็มีรถกระบะนิสสันขับตามหลังมาพุ่งชนท้ายนะครับแล้วก็รถมาสด้าที่นั่งอยู่ก็เสียหลักนะครับ ไปอ่าเรียกว่าเสียหลักไปนะครับไปชนกับรถโดยสารอีกอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ก็เลยมีผู้โดยสารในรถก็บาดเจ็บด้วยนะครับหลายคน
ค่ะ
รวมแล้วเนี่ยคราวนี้เนี่ยมีผู้เสียชีวิตสามคนแล้วก็ผู้บาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยสิบสามราย นะครับเพิ่งเกิดขึ้นมา เริ่มสักสองทุ่มครึ่งที่ผ่านมานี้เองนะครับ
แสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ ทีมงานแจ้งว่ามีสายโทรเข้ามาจากทางบ้านอีกหนึ่งสายแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอะไรคะ
ครับ
คุณอะไรคะ
ชื่อมานะครับ
คุณมานะจากที่ไหนคะ
ครับคุณมานะนะครับ
จากเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เนาะ ดูเราชัดเจนไหมคะ
อ๋อ
คุณมานะ
ชัดเจนมากครับ
ชัดเจนเลยนะคะ วันนี้มีเรื่องจะร้องเรียนอะไรคะ
จะมีเรื่องโรงเรียนเกี่ยวกับสถานบันเทิงนะครับ
อืมเป็นยังไงคะเชิญค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อยู่กลางใจเมืองที่เชียงใหม่นะครับ คือเป็นสถานบันเทิงที่เป็นแบบเปิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็จะเริ่มแต่ประมาณหนึ่งทุ่มกว่าจะเลิกก็คงคิดว่าประมาณตีสองถึงตีสามในช่วงนี้
อืมตีสองตีสามนี่เกินเวลากำหนดแล้วนะคะ
คือมันอยู่ใกล้วัดด้วยครับ แล้วก็ แล้วก็บริเวณเนี้ย
ครับ
ก็จะเป็นสี่แยกนะครับ
ค่ะ
แล้วรถที่มาเที่ยวสถานบันเทิงกันเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวฮะ มีทั้งมอเตอร์ไซค์ chopper แล้วก็มี
อืม
อืม
สามล้อมารอรับ ทั้งมาส่งมารับอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
บริเวณสี่แยกนี่ก็จะก็แทบจะหลีกกันไม่ได้ครับ
อืม
รถเก๋งสองคันเนี่ยครับ
อันนี้
แทบจะหลีกกันไม่ได้
ตรงนี้เป็น
สี่แยกตรงไหนคะคุณมานะ
บริเวณถนน เอ่อ ราชวิถีนะครับ ตัดกับราชภาคินัย
อืม
เวรนี้ก็อยู่ใกล้กับวัดด้วยครับ คิดว่าคงจะห่าง
ค่ะวัดใกล้วัดอะไรคะ
ตรง
ใกล้ที่สุดคือวัดบ้านปิงครับ
อืม
แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็จะเป็นวัดอุโมงค์
ค่ะ
เสียงเนี่ยถึงวัดแน่นอนครับ
อืมมีการเปิดเสียงดังแบบนี้ทุกคืนไหมคะ
ทุกคืนหลายปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วด้วย
โอ้ แล้วได้เคยไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบกันบ้างหรือยังครับ
ใช่ครับ คือถ้าจะแจ้งก็ตรงพักกองเมืองก็ไม่ห่างกันมากนะครับ ก็คงไม่กล้าแจ้งนะครับ
อืมคือมี
เพราะแจ้งแล้วก็เขาก็คงไม่ว่างมา
มีสถานีตำรวจอยู่ตรงนั้นเหรอคะ
ไม่ห่างครับ
ไม่ห่าง
ไม่ห่าง
อืม
อืมแล้วก็พอแจ้งแล้วก็ได้ตำรวจได้มาดูหรือเปล่าครับ
อ่ะอ่ะเดือดร้อนนะ
มาตรวจสอบไหมหรือว่าเขาก็
คือบ้านบ้านผมเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใกล้กันมากนะฮะแต่ว่า
ครับ
เอ่อคนบ้านใกล้ๆเนี่ยเขาคงแจ้งจนเบื่อแล้วครับ
โอ้โหค่ะก็ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นเลยยังคงเสียงดังแบบนี้ทุกค่ำคืน
อ๋อ
หลายปีแล้วครับไม่ใช่ไม่ใช่สองเดือนนะฮะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้เข้าพรรษาด้วยนะคะ
ไม่สนใจครับ
โอ้
ครับ ก็
อ่ะ
น่าเห็นใจนะครับ ก็เดี๋ยว
เข้าหรือออกเข้าหรือออกก็คือเพราะว่าคิดว่าเจ้าของเนี่ยคงไม่ใช่คนไทยนะครับ
ครับ
ค่ะ
คงเป็นต่างชาติ
อ่าละ
แล้วเวลานักท่องเที่ยวเมากลับ
ครับ
ปัญหาอีกปัญหาเลยครับเขาจะเอะอะเสียงดังมาตลอดจนไปถึงเกสต์เฮาส์เขาแล้วครับ
อืม
อ
ค่ะ
ไม่รู้เลยผ่านวัดกี่วัดก็ไม่ทราบครับ
ืม
อืม
บางทีเขาอาจจะไม่ทราบเลยว่าเป็นเป็นวัดเนี่ยเพราะเขาต่างชาติเนี่ย
อืม ครับตรงนั้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยหรือเปล่าครับ
ค่ะ
ที่มีมีร้านหลายร้านไหมครับ ร้านเป็นร้านสถานบันเทิงแบบนี้ครับ
หลายร้านครับหลายร้านครับ
หลายร้านใช่ไหมครับ
คือคือเป็นโซนเป็นย่านเลยใช่ไหมคะ
คือมันเป็นโซนก็จะบอกว่าเป็นโซนก็ไม่ถูกต้องนะเพราะว่ามันอยู่ใจกลางเมืองครับ
ครับ
โซนโซนสถานบันเทิงในเชียงใหม่เนาะมีหลายโซนที่มันเหมาะสมนะครับ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ตรงเนี้ยผมอยากให้ เอ่อหน่วยงานราชการช่วยแก้ไขคือ น่าจะเป็นโซนนะครับ ดีที่สุด เพราะว่าไม่ใช่ว่าชาวบ้านเขาอยู่กันมาสิบปี
ครับ
ยี่สิบปี วัดเขาก็อยู่กันมาเป็นห้าสิบเป็นร้อยปีแล้วฮะ
ค่ะ
อยู่ดีสถานบันเทิง มาตั้งใกล้
มาที่หลัง ครับ
ใช่ฮะ ยุ่งเลยฮะ
อืม เสียงดังด้วย
พระนี่ผมเคยคุยกับเจ้าวาดวัด ท่านก็บอกว่าท่านได้ยิง ท่านก็ไม่รู้จะทำไง
ครับ ครับ
อ่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวผมขอรายละเอียดเอาไว้กับทางเจ้าที่นะครับน้องๆอีกทีหนึ่งว่าอยู่ตรงไหนยังไงบ้างนะครับ
หลังไมค์หน่อยนะคะ
ครับ
จะได้ตรวจสอบง่ายๆนะครับเผื่อจะได้แจ้งกับทางเจ้าที่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณมนัสพูดคุยกันกับทีมงานอย่าเพิ่งวางสายนะคะ
ให้เข้าไปดู ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห เชียงใหม่เมืองที่กำลังจะมีการพิจารณาเป็นมรดกโลก แต่จริงๆโซนท่องเที่ยวในเชียงใหม่มีเยอะนะ
เยอะมากจริงๆครับก็กำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วในเชียงใหม่เนี่ยมีหลายที่ที่ไปท่องเที่ยวกันแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกเนี่ยถ้าเป็นโซนอย่างเรียกว่าโซนนิมมานเหมินเนี่ย
เออ ค่ะ อ๋อ
ตรงนั้นเนี่ยชาวบ้านนี่แทบจะเรียกว่าก็
ก็ชินแล้วอืม
ปล่อยละชินละ นะครับวันไหนเงียบๆไปนี่อาจจะนอนไม่หลับ
อาจจะผิดปกตินะ <laughs> แต่ว่าที่คุณมานะแจ้งมานี่ก็อาจจะชาวบ้านคงจะทนแต่ว่าก็ไม่อยากจะชินนะ
นะครับ ครับ
นะเดี๋ยวยังไงทีมงานช่วยช่วยติดต่อติดตามให้ด้วยละกันนะคะสำหรับเรื่องของสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาแล้วก็เสียงดังในยามค่ำคืน
ใกล้วัดด้วย
นี่ปัญหานี่เป็นเรื่องใหญ่สำหรับเวลากลางคืนนะ ถ้าเราเราจะนอนแล้วโอ้เดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวอะไร
ครับ ก็
ดิฉันเคยเจอเหมือนกันช่วงเทศกาล
ครับ
ดิฉันเอาโทรศัพท์ไปอัดเสียงเอาไว้แล้วพอเปิดมาทุกคนตกใจว่าโอ้โหมันมันดังขนาดนี้โทรไปแจ้งตำรวจก็บอกเทศกาลก็ทำใจ
อืม อ้าว
ตีสามตีสี่ก็ยังต้องทำใจอ่ะคุณ
ครับก็นี่สามสี่สายสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ล้วนจะเป็นเรื่องของเสียงดัง
อืม
แล้วก็สถานบันเทิงซะสองเรื่องละสองจังหวัดแล้วนะครับเมื่อวานนี้ที่ตรัง
ใช่ค่ะถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวแบบนี้หรือว่าเป็นภัยรูปแบบอื่นนะคะอยากจะแจ้งให้เราช่วยประสานในการขอความช่วยเหลือหรือว่าจะเล่าเป็นอุทาหรณ์ก็ได้หมายเลขโทรศัพท์ทีมงานขึ้นให้หน้าจอแล้วตอนนี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม หนึ่ง ถึง สาม ตั้งแต่ตอนนี้จนถึงก่อนช่วงเวลาตีสองค่ะ
ครับ อ่ะช่วงนี้
อ่ะพาไปดูรายงานพิเศษกันไหมคะ
ครับ
มีรายงานพิเศษนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างวัดทำบุญกันค่ะคุณผู้ชมในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาแบบนี้นะคะพุทธศาสนิกชนหลายคนก็มักจะเข้าวัดเข้าบาไปร่วมกันทำบุญตักบาตรแล้วก็มีการบริจาคทรัพย์เพื่อช่วยทำนุบำรุงศาสนาต่างๆด้วยนะคะตอนนี้มีข่าวคึกโครมก็คือการสร้างพระใหญ่ที่จังหวัดชัยภูมิค่ะเห็นว่ามีวงเงินนั้นสูงกว่า
ครับ
สามแสนล้านบาทเลยจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามกันกับรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
การสร้างพระใหญ่ของมูลนิธิพระใหญ่ชัยภูมิกลายเป็นข่าวคลึกโครมเพราะงบประมาณที่รับบริจาคสูงกว่า สามแสนสองหมื่น ล้านบาท บนเนื้อที่ สามร้อย ไร่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนกลายเป็นที่นิยมของอีกหลายๆวัด และเป็นคำถามว่าการสร้างพระใหญ่เพื่อดึงดูดชาวพุทธเข้าวัดหรือเป็นช่องทางให้กับกระบวนการเรียรายเงินบริจาค พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมบอกว่าการสร้างองค์พระขนาดใหญ่มองได้สองกรณีคือเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยการใช้กุศโลบายให้ประชาชนหันหน้าเข้าวัดอีกอย่างคือการตั้งคณะกรรมการเข้ามาทำการสร้างเพื่อใช้เป็นวิธีการหาผลประโยชน์หรือที่เรียกว่าพุทธพาณิชย์ดังนั้นการรับเงินบริจาคจะต้องตรวจสอบได้อย่างโปร่งใส เพื่อไม่ให้มีการนำเงินบริจาคไปใช้ผิดวัตถุประสงค์
ส่วนที่มุมมองว่ามองเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ มันคงจะไม่ใช่ คณะสงฆ์หรือเจ้าอาวาสอะไรเนี่ยไปทำอย่างนั้นแน่ ก็จะมีกลุ่มที่โยมว่าเนี่ยก็คือกลุ่มที่เขาจะสร้างวัตถุมงคลสร้างพระขึ้นมาแล้วก็ให้คนมาเคารพนับถือมากราบไหว้ทั้งนี้ทั้งนั้นแต่ ถ้าเห็นเป็นลักษณะพุทธพาณิชย์ก็ ไม่ได้อยู่ดี
พระครูสุพัฒน์เขตสุนทรเจ้าอาวาสวัดม่วงจังหวัดอ่างทองบอกว่าการสร้างพระใหญ่พระพุทธมหานวมินทร์สักยมุนีศรีวิเศษชัยชาญหรือหลวงพ่อโตนั้นมีขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบสอง เมตร ขนาดความสูง เก้าสิบสาม เมตรโดยการรับเงินบริจาคในการก่อสร้างมีจำนวน หนึ่งร้อยหก ล้านบาท เพื่อเป็นการหล่อหลอมประชาชนให้หันมาสู่พระพุทธศาสนาเนื่องจากในอดีตวัดม่วงเป็นวัดร้างไร้การทำนุบำรุงรักษาวัด
ในการสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์นี้ เป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ เพื่อ เป็นการเฉลิมฉลองให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นการถวายให้กับในหลวงของเรา ดังนั้น เมื่อได้การพุทธาภิเษกอบรมสมโภชเบิกพระเนตรปลุกเสกมาแล้ว ก็มีญาติโยมได้เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆจากที่ทั้งสี่ และทั่วสารทิศต่างๆไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ ญาติโยมก็เดินทางมานมัสการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินพรัตน์เบญจวัฒนานนท์บอกว่าการสร้างองค์พระใหญ่หรือการเรียรายบุญจะต้องมีการแจ้งต่อคณะกรรมการเถระสมาคมทราบเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีขบวนการเข้าไปหาผลประโยชน์จากการเรียกรับเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งเรื่องนี้หากพบว่ามีการกระทำโดยการเรี่ยรายบุญ สามารถแจ้งมาที่สำนักงานพระพุทธศาสนาเพื่อตรวจสอบได้ทันที ส่วนวัดใดต้องการที่จะสร้างพระใหญ่ก็สามารถทำได้ แต่ต้องมีการเปิดเผยการรับบริจาคอย่างชัดเจน
ในทางกฎหมายเนี่ยผมพูดถึงกฎหมายบ้านเมืองก่อนนะครับก็ก็ก็ไม่ได้มีการกำหนดชัดเจนเพียงแต่ต้องต้องต้องแจ้งให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นเพื่อดูว่าโครงสร้างหรือความเหมาะสม จะไปกระทบกับอะไรบ้างเช่นสิ่งแวดล้อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ในทางคณะสงฆ์เองเนี่ยก็ได้มีมาตรการที่แจ้งไปว่าไม่ควรทำอะไรที่มันใหญ่โตหรือสิ้นเปลือง เงินเกินความจำเป็น นะครับเพราะฉะนั้นในดุลดุลยพินิจอย่างนี้เนี่ยผู้สร้างเองเนี่ยผมคิดว่า ก็คงจะต้อง ไตร่ตรองแล้วก็พิจารณาก่อน
การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ถือเป็นการสร้างกุศลครั้งใหญ่และเป็นการดึงให้คนหันมาเข้าวัดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแต่ในอีกมุมหนึ่งอาจจะมีกลุ่มคนที่แอบแฝงเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์หวังเงินรายได้จากแรงศรัทธาของประชาชน วสันต์โพงามถ่ายภาพชยานนท์ปราณีตเนชั่นทีวีรายงาน
เวลาเห็นการรวบรวมเงินไปทำบุญใหญ่ๆนี่ก็
ครับ
ดิฉันจะบาปไหมอะทำให้หวนไปนึกถึงคดีของเณรคำอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ยังไม่มาเลยยังไม่กลับมาเลยนะครับ
เออ บางบางครั้งเวลาที่เราจะร่วมทำบุญมันมันรู้สึกตะขิดตะขวงใจเบาๆนะ
ครับ
เลยไม่รู้ว่าดิฉันจะได้บุญหรือว่าได้บาปแทน
เอ่อจริงๆแล้วก็อย่าอย่าคิดมากเวลาถ้าเราคิดว่าเราจะทำบุญแล้ว
อืม ค่ะ
เหมือนกันนะครับเวลาเราจะใส่บาตรเนี่ยก็ถ้าจะไปนึกว่าแบบโอ้พระท่านก็มายืนกันหน้าตลาด <laughs> ไม่เดินไปไหนเลยบอกว่า <laughs> จะมาบิณฑบาตไม่เดินไปไหนเลยแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราจะใส่บาตรแล้วก็ใส่
อืม ก็คือถ้าอยากให้อยากทำบุญก็ทำเถอะนะคะอย่าอย่าคิดมากที่คุณเสด็จบอกจริงๆอ่ะพาไปอัปเดตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะคุณผู้ชมเมื่อประมาณสี่ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะมีรายงานว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นที่เชียงใหม่หน้าทางเข้าไนท์ซาฟารีจนเกิดไฟลุกท่วมแบบนี้เลยค่ะโอ้โห
ครับ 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 อืม
เหตุการณ์นี้นะคะมีผู้ถ่ายคลิปเอาไว้ได้เป็นเหตุการณ์รถยนต์ชนกันหลายคันกับทางเข้าไนท์ซาฟารีนะคะเบื้องต้นพบว่ามีรถเก๋งชนกับรถกระบะสองคันมีรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคันด้วยแล้วก็มีรถดับเพลิงเข้าไปช่วยจัดการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณกลางดึกที่ผ่านมาโชคดีว่าเป็นช่วงช่วงดึกๆรถไม่ค่อยเยอะด้วย
ครับ
ปกติทางที่จะขึ้นไปไนท์ซาฟารีนี่คนเยอะนะคะแล้วเป็นทางลาดด้วย
โอ้ใช่แล้ว ใช่ครับ
ขึ้นเขา
ก็นี่เพลิงยังลุกไหม้อยู่เลยนะครับสำหรับภาพนี้
อืม
อันนี้ภาพสดๆร้อนๆเลย
ใช่ค่ะ นี่มีผู้ถ่ายได้จากบริเวณ
ครับ
ในรถเลยนะคะ
ก็ดูไปนะครับ
พาคุณผู้ชมไปปิดท้ายกันหน่อยไหมคะสำหรับคลิปที่น่ารักน่ารักเอามาฝากกันวันนี้เป็นเรื่องของจิตวิทยาค่ะเวลาที่ฉีดยาหลายคนก็กลัว
ครับ เพิ่งฉีดมาเมื่อวานนี้
ล่าสุดมีฉีด คุณเสด็จกลัวไหมคะร้องไห้ไหมคะ
ครับ ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าคนฉีดเนี่ยมีการเตือนบอกว่าเจ็บหน่อยนะคะ
<laughs> เออจากที่ไม่กลัวตอนแรกว่าจะไม่กลัวแล้วนะ
แหมยัง ยังเหมือนเหมือนเราเด็กๆเลย นะครับก็
อาจจะรู้สึกกลัวเลยเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะหลอกเด็กกันยังไงค่ะ
ครับ
Ready. Yeah. Let's do mine. One, two, ready. Yeah. Let's do mommy's. One, two, ready. Good. All right, now hang there. Daddy's got your arms. Whoa, we don't like this. We'll say a one, a two, a ready. Good. Yeah. All right. We say a one, a two, a ready. Good. Yes. Okay, okay, okay. Bend it. It's a bend it. It's a bend it. Bend it. Bend it. We need tissues. We need tissues.
โอ้ เอาเข็มปักไปตอนไหนเนี่ย
ครับ
มีไหมคะคุณเสด็จไปฉีดยา
พยายามมองอยู่เลยว่า
เอา one a two a three อะฉีดเลย
ว่า คุณหมอจะถืออยู่แล้วก็ เอาเสียบไปตรงไหน
เอออะถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่คุณหมอเวลาจะทำกิจกรรมกับเด็กๆที่เป็นทางการแพทย์ใช้กลยุทธ์หลอกล่อกันหลายอย่างเลยนะ
ครับ ถือว่าเก่งมากนะครับสำหรับหมอคนนี้
อืมเมืองไทยก็มีหมอฟันดิฉันทำฟันกับคุณหมอท่านหนึ่งเวลาที่จะขึ้นไปทำฟันถ้าเป็นเด็กๆที่จะร้องไห้โยเยคุณหมอก็บอกอ้าวเดี๋ยวเราจะพาไปขึ้นยานอวกาศ
โอ้
อ้าวนอนอ้าปากเลยตอนนี้คุณหมอพบว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในฟันตัวหนึ่งเรากำลังจะถอนสัตว์ประหลาดนั้นออกมาแล้ว
นั่น อ่ะนั่น
กลายเป็นว่าเด็กอ้าวมีสัตว์ประหลาดเหรอ
อืมต้องรีบให้เอาออกไปเลย
<laughs> ใช่นะคะก็ไม่รู้สึกกลัวแต่อย่างใด
แต่คุณรังสิมายังทำไม่เสร็จเลยนะครับฟันตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้
คนละคนค่ะคุณเสด็จก็ไม่ใช่นะคะ
อ๋อเอาไม่ใช่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะคะกับพวกเราไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะเครือข่ายระวังภัยหรือว่า Twitter รวมไปถึง YouTube ดูย้อนหลังได้นะคะถ้ามีภัยต่างๆฝากเราเข้ามาค่ะหรือว่าจะโทรศัพท์เข้ามาในรายการแบบสดๆก็ได้หมายเลขโทรศัพท์เราจะขึ้นให้ทุกวันเลยนะคะ
ครับ ครับแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้
อ่าพรุ่งนี้ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
ครับ ถ้าอยากไปเจอตัวจริงเสียงจริง
ตัวเป็นๆนะจับได้
นะครับพรุ่งนี้ก็ห้าโมงเย็นที่ห้างบิ๊กซีนะครับเพชรเกษม
เพชรเกษมนะคะไปเจอกับพวกเราได้ทั้งทีมเลยค่ะค่ำคืนนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะเราจะกลับมาระวังภัยให้คุณได้ใหม่ค่ำคืนพรุ่งนี้เป็นต้นไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นะครับ